มาค่ะ เรามาดูลูกแฝดของแม่หนิงกันนะคะ เป็นคู่แรกก่อนก็คือ แม็กกี้กับซูซูค่ะ ก็แบ่งออกเป็นแม็กกี้กับซูซู แล้วก็ซูซู3คนนะคะ เรามาดูน้องซูซู3คนนี้ก่อนละกันนะคะ ก็เป็นแฝดที่ แม่หนิง มีเยอะ3คนเลย แล้วก็จะมีวิวมาคิดพี่หนูเฮนอีก3คนเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะคะ ที่จัดน้อง4คนเนี่ยเป็นแฝดเพราะว่า แม็กกี้กับซูซูเขาทำมาคู่กันนะคะ น้องซูซูคือคนนี้3คนนี้ นี่คนนี้แม็กกี้นะคะ ซูซูออกมาก่อน มีแขนขาที่เหมือนกัน แต่เปลี่ยนแค่หัวแล้วก็เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนใบเซอร์ จบ เรียกว่าคิดใหม่ทันทีก็คือน้องแม็กกี้ นะคะ ก็จะเป็นแฝดที่คู่กันนะคะ เขาจะผลิตออกมาคู่กัน แม็กกี้เป็นน้อง นี่ค่ะ จะออกมาทีหลังปี 2020 ค่ะ ก็คิดค่อนข้างหายากและเป็น limited kit นะคะ 999 999 ด้านหลังจะมีปั๊มคอเป็นคำว่าแม็กกี้ แล้วก็ NB ก็คือนาตาลีบิ๊กก็คือคนปั้นนะคะ นี่ แล้วก็ซูซู แม่หนิงมี3คน kit นี้จะหายากแล้ว แล้วก็ไม่สนับสนุนงาน kit จีนนะคะ เอาออกมาค่อนข้างเยอะละ kit แท้จะสวยกว่าแหละ สีมันจะคงทนถาวรกว่า หน้าเขาก็จะมีเอกลักษณ์นะคะ ก็คือจะจมูกบานๆ ดั้งบี้ๆ ดั้งแบบหักๆหน่อยอ่ะ น่ารักดี ตาโตๆ 3คนนี้ 3สไตล์เลยค่ะ 3สไตล์ 3สีตาเลย คือค่อนข้างที่จะแตกต่าง แต่ว่า แม่หนิงยังให้โทนผมคือโทนเดียวกันเลยค่ะ โทนน้ำตาลเข้ม ดูสิ 4คนเนี้ย โทนน้ำตาลเข้มหมดเลย เหมือนกันหมดเลย ขออภัยแสงนะคะ บางครั้งแสงเข้าๆออกๆวืบๆ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนไม่ค่อยมีแสงธรรมชาติเท่าไหร่ นี่ อ่ะ ดูซูซูของคนนี้ก่อนนะคะ คนนี้มาทีหลังในปี 2021 ชื่อว่าฟองเบียร์ สาวน้อยรัสเซีย เป็นงานพร้อมส่งที่ยังไม่เห็นหน้า นะคะ เป็น artist เดียวกันกับน้องแม็กกี้คนนี้ ทำมาคู่กัน นี่ อาจจะเหมือนกันเลยค่ะ สีตาสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลประกายประกาย แม่หนิงซูมให้ดู โอเค ซูม คิ้ว paint ขนตาจิ้ม บนล่างนะคะ แล้วก็เป็นผม mohair ค่ะ 3 คนนี้ผม mohair หมดเลยค่ะ เขาเป็น baby ที่ขนาด 23 นิ้วแขนขาเต็ม body ผ้า นี่ค่ะ ขาค่อนข้างยาวนะคะ มันจะแบบออกแบบยืนได้อะแบบเหมือนยืนอะแต่ก็คืองอค่ะ มันไม่ใช่ขายืนตรงๆนะคะ คือเขาจะเป็นขาแบบ เหมือนกึ่งเหยียดขานิดนึงค่ะ เป็นแบบเด็กขายาวเลยค่ะ ไม่งอค่ะ เนี่ย นี่ body ด้านในเป็น body ผ้านะคะ ใส่ชุด 3 เดือน คนที่2 สาวน้อยจากยูเครนเป็นงานสั่งทำค่ะ แม่หนิงก็สั่งให้เขาเปิดเสยผมขึ้น แล้วก็เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเข้ม ตาเขาจะแบบออกโตๆหน่อยอะค่ะ ออกเป็นตากวางเลยค่ะ จิ้มขนตาบนล่าง คิ้ว paint ผมก็จะปัดเสยๆหน่อย ผมสั้นๆค่ะ คนนี้จะมีความผิวแบบแดงๆ อมๆหน่อย ปนๆหน่อยนะคะ นี่ คนนี้ชื่อว่าซูซูกิค่ะ ขนตายาวมากเลยลูก นี่ เทียบกันดู นี่ เอ็นดูนะ อันนี้คือคนแรกค่ะ ก็คือได้มาในปี 2020 เดือนมีนา นะคะ น้องซูสีค่ะ ซูสีสาวน้อยเยอรมันค่ะ คิ้วสวยมากเลยค่ะ คิ้ว paint ขนตาจิ้มบนล่าง ตาสีฟ้า ออกแบบ น้ำเงินเข้ม ขอบดำๆนิดๆปนๆ ผมจิ้ม mohair ค่ะ นี่ คนนี้เขาจะแบบออกแบบผิวเข้มๆนิดนึงนะคะ เข้มๆนิดนึง ไม่ได้เข้มมาก ความเป็นมิติของตุ๊กตารีบอร์นเนี่ยก็คือ มันถ่ายรูปแล้วมันสวยนะคะ ถ้า artist เขาลงมิติค่อนข้างสวยอะค่ะ เนี่ย พอแบบออกมาเงี้ยเขาจะเหมือนคนมาก มีความเหมือนคน นี่ อันนี้ให้ดู อันนี้คือ แฝด4คนแรกนะคะ ของแม่หนิง ไปดูคิดต่างๆกัน ว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูแม็กกี้ค่ะ แม็กกี้ สาวน้อย รัสเซีย งานคู่กันกับซูซูคนแรก คนนี้ชื่อละอองฟอง ละอองฟองเองค่ะ เป็นงานสั่งทำรอนานประมาณ รวมส่งมาด้วยนะคะ ประมาณ6เดือนค่ะ รอคอยยาวนาน น่ารัก นะ ไปตามดูคลิปเปิด กล่องหนูได้ เล็บสวย นี่แม่หนิงซูมเล็บให้ดู อึ๊บ เล็บนะคะ งานเล็บดี ไม่ตอบคำถามราคาใน YouTube นะคะ ไม่ตอบคำถามราคาในใต้คอมเมนต์ใต้คลิปหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ตอบราคาคุยกันในข้อความของเพจได้ค่ะ แต่ละคนก็ ค่านมแตกต่างกันนะคะ ค่านมตัวนี้ก็อยู่ที่ผลงานแล้วก็ชื่อเสียงของอาร์ตด้วย นี่นิ้วเท้าเขาค่ะ แม่หนิงถอดเท้าหนึ่งคนนะคะ เท้าบานๆหน่อยแบบนี้ นี่ เขาจะนั่งไม่ได้หุบขานะคะ เพราะว่าเขาใส่ body ผ้าเขาแขนขาเขาเต็มขาก็จะอ้าๆหน่อย แล้วก็ใส่แพมเพิร์สตรงนี้ตุงๆ นี่ชุดก็เหมือนกันเลยแม่หนิงก็เลือกให้เป็นแฝดที่เหมือนกัน กำมือข้างนี้ แบมือข้างนี้ นี่ แล้วสามารถสลับคิดกันได้ไหม ระหว่างแม็กกี้กับซูซูสลับได้ค่ะ ไม่รู้เลยว่าใครเป็นใคร เพราะมันเหมือนกัน ไออยู่ที่ว่าตรงปั๊มตรงด้านเนี้ย ตรงปั๊มข้างในอ่ะ เขาจะเป็นล็อตเดียวกันหรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะ ถ้าสมมติอาร์ตเขาทำปนไปปนมาคือ มันก็เหมือนกันนะคะ คือเขาเหมือนกันเลย แค่เปลี่ยนแค่หัว แล้วก็ ชื่อ แล้วก็ใบ cer เฉยๆค่ะ นี่ อันนี้คือ 23 นิ้วนะคะ โดยประมาณ 22 23 นู่นเจ้าจูน 25 นิ้ว นั่งเป็น เจ้คุมน้องเลย แต่ว่านอนหลับค่ะ แม่หนิงเอามานอนด้วยกันนะคะ ที่เตียง น่ารัก น่าเอ็นดู เด็กน้อย นี่ ดูโดยรวมอีกครั้งหนึ่งค่ะ น่ารักไหม เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปต่างๆกันต่อนะคะ สู้ๆ แม็กกี้ บายบายค่ะ
ทนไม่ไหว บอกไปแล้ว บอกว่ารัก เธอ จะมองฉัน ในแง่ไหน ที่บอกรัก อย่างตั้งใจก็ยังสงสัยในคำตอบที่เธอนั้นยังไม่บอก ฉัน ไม่มีทางออกเกิดปัญหาขึ้นในใจเขาแล้ว ไม่รู้ว่าเธอนั้นคิดเช่นไร ไม่รู้ว่าคำนี้ทำเธ ให้หวั่นไหวสักเท่าไหร่ เมื่อทุกถ้อยคำนี้มาจากคน นี้ ไม่รู้ว่าเธอนั้นคิดเช่นไร ไม่รู้ว่าคำที่ให้ไปเธอยอมรับได้ไหม กับทุกถ้อยคำที่มาจาก หัวใจ